อัตโขครั้งนั้นแลพระควานว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าขเหตวาจับแล้วนันทังซึ่งพระนันทะอายสมันตังผู้มีอายุพาหายะที่แขนเนนโตทรงนำไปอยู่ตาวติงสาเทวโลกัง สู่เทวโลกชื่อว่าดาวดึงอิทธิพเลนะด้วยกำลังแห่งฤทธิ์ทัสเสตวาทรงแสดงแล้ว ปลุตถะมักกติง ซึ่งนางลิงตัวอันไฟไหม้แล้วเอกังตัวหนึ่ง ชินะกันนะนาสะนางคุดถัง ตัวมีหูและจมูกและหางอันขาดแล้วนิสินนางตัวนั่งแล้ว ชามะขานุมัทเกบนปลายแห่งตออันอันไฟไหม้แล้ว ชามะเขเต ในนาอันอันไฟไหม้แล้วเอกสมิงแห่งหนึ่งอันตรามะเคในระหว่างแห่งหนทาง ทัสเสสีทรงแสดงแล้ว อัชราสตานิซึ่งร้อยแห่งนางอัปสรทั้งหลายปัญจห้า กากุตาปาธานิผู้มีเท้าเพียงดังเท้าแห่งนกพิราบ อาคตานิผู้มาแล้วอุปอุปทานังสู่ที่เป็นที่บำรุงสกัสสะซึ่งเท้าสกาหักฉถีเป็นกรรมนะครับ เทวรัญโยผู้พระราชาแห่งเทพตวติงสะภวเนในภพชื่อว่าดาวดึง จะปนะก็แลสัทธาอันว่าพระศาสดา ทัสเสตวาครั้นทรงแสดงแล้วอาหะตรัสแล้วเอวังอย่างนี้ว่า นันทะดูก่อนนันทะตะวังอันว่าเธอขึ้นคำว่าตะวังมาเป็นประธานนะครับ มัญญสีจะรู้ ตังชนะปทกัลยาณิงซึ่งนางชนบทกัลยาณีนั้นกิงอย่างไร อิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายชนะปทกัลยาณีคืออันว่านางชนบทกัลยาณี สากิยานีผู้เกิดในสากยะวาหรือ วาหรือว่า อัชราสตานิคืออันว่าร้อยแห่งนางอัปสรทั้งหลายปัญจห้า กกุตาปาธานิผู้มีเท้าเพียงดังเท้าแห่งนกพิราบ อิมานิเหล่านี้ กตมานุโขเหล่าไหนหนอแล อภิรูปตราจาเป็นผู้มีรูปงามกว่าด้วย ทัศนียตราจาเป็นผู้ควรซึ่งการเห็นกว่าด้วย ปาสาธิกาตราจาเป็นผู้นำมาซึ่งความสดใสกว่าด้วยโหนติย่อมเป็น อิติดังนี้ นันโทอันว่าพระนันทะสุตวาฟังแล้วตังวจนังซึ่งพระดำรัสนั้น อาหากราบทูลแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ปรุทธมกตีอันว่านางลิงตัวอันไฟไหม้แล้ว จินนะกันนะ นาสนังคุถา ตัวมีหูและจมูกและหางอันขาดแล้ว สานั้น โหติย่อมเป็นสยถาปิแม้ฉันใด พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญชนะปทกรยานีอันว่านางชนบทกรยานีสากิยานี ผู้เกิดในสักยะ โหติย่อมเป็นเอวังเอวะโข ฉันนั้นนั่นเทียวแล ชนะปทกรยานีอันว่านางชนบทกรยานีณอุเปติย่อมไม่เข้าถึงสังขยังปีซึ่งการนับบ้างณอุเปติย่อมไม่เข้าถึง กลางปีซึ่งเสี้ยวบ้างณอุเปติย่อมไม่เข้าถึงภาคังปีซึ่งส่วนบ้าง อุปนิทายะ เพราะเทียบเคียง อัชราสตานังซึ่งร้อยแห่งนางอัปสรทั้งหลาย ปัญจนางห้าอิเมสังเหล่านี้ อัทโขโดยที่แท้ อัชราสตานิอันว่าร้อยแห่งนางอัปสรทั้งหลายปัญจห้าอิมานิเอวะเหล่านี้นั่นเทียว อภิรูปตรานิจะเอวะเป็นผู้มีรูปงามกว่าด้วยนั่นเทียว ทัศนียตรานิจาเป็นผู้ควรแก่การเห็นกว่าด้วย ปาสาธิกาตรานิจาเป็นผู้นำมาซึ่งความสดใสกว่าด้วย โหนติย่อมเป็นอิติดังนี้ สัทธาอันว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วว่านันทะดูก่อนนันทะตวังอันว่าเธออภิรมะจงยินดียิ่ง นันทะดูก่อนนันทะตวังอันว่าเธออภิรมะจงยินดียิ่งอหังอันว่าเรา ปฏิโภโค เป็นผู้รับรองเตซึ่งเธอหักจทีเป็นกรรมนะครับ ปฏิลาภายะเพื่ออันได้เฉพาะ อัชราสตานังซึ่งร้อยแห่งนางอัปสรทั้งหลายอันนี้ก็หักจัตถีเป็นกรรมนะครับ ปัญจันนางห้ากกุตาปาทานังผู้มีเท้าเพียงดังเท้าแห่งนกพิราบอัมหิย่อมเป็น อิติดังนี้ นันโทอันว่าพระนันทาอาหากราบทูลแล้วว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสเจทว่าพระควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าปาติโภโคเป็นผู้ทรงรับรอง เมซึ่งหม่อมฉันปฏิลาภายะเพื่ออันได้เฉพาะอัชราสตานังซึ่งร้อยแห่งนางอัปสรทั้งหลายปัญจันนางห้า กกุตาปาทานังผู้มีเท้าเพียงหนึ่งเท้าแห่งนกพิราบภวิสติจักเป็นไส ภควาข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าพันเตผู้เจริญอาหังอันว่าหม่อมฉัน อภิรมิสามิจักยินดียิ่งพรหมจริเยในพรหมจรรย์อิติดังนี้ อัตโขครั้งนั้นแลภควานว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าขเหตวาจับแล้วนันทังซึ่งพระนันทะอายสมันตังผู้มีอายุ อันตรหิโต ทรงหายไปแล้วตถาฐาเนในที่นั้นปาตุระโหสี ได้ทรงมีปรากฏแล้วเชตวเนเอวะในพระเชตวันนั่นเทียว